สวัสดีค่ะทุกคน มา สวดมนต์ทำสมาธิกันนะคะ เดี๋ยวขอแชร์ไปก่อน เรามาสวดมนต์ทำสมาธิทุกเช้าได้ที่เพจนี้เลยนะคะ กดติดตาม กดเห็นก่อน กดไลค์ กดแชร์ไปได้เลยนะคะ เรานะคะ แชร์สิ่งไหนสิ่งนั้นยิ่งขยาย เราโฟกัสสิ่งไหนสิ่งนั้นยิ่งขยาย เราโฟกัสเรื่องดีๆ เรื่องดีๆก็ขยาย อ่า เดี๋ยวแชร์ แชร์ไปรัวๆ แชร์ไปรัวๆนะคะ โอเค แชร์รัวมากนะคะ เรื่องดีๆเราต้องแชร์กระหน่ำซัมเมอร์เซลนะคะ อ่า เดี๋ยวไปนี่เลย สวดมนต์ อ่า เริ่มจากกราบพระก่อนเลยนะคะ อ่ะ ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อิมินาสกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ นมัสการพระพุทธนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัพพังอปราทังขมัทเมพันเต อุกาสะทวรัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัทเมพันเตอุกาสะขมามิพันเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอักกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตโลกัสสติ เดี๋ยวเราไปต่อบทชุมนุมเทวดากันนะคะ ปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันทัพพานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอัตถังสุ ทักขินันจะทิสังราชาวิลูโหตัปปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามาอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอัตถังสุ ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหพาลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอัตถังสุอุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานางอาธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามาอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอัตถังสุ ปุริมัทิสังทัตตะรัตโถทักขิเนนะวิลูหะโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทละมานะอัตถังสุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเมตรุวนะคหาเนเคหะวะถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชละถาละวิสเมยักขคันทัพพนาคา ทิฏฐันตาสันติเกยังมุนิวจรัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวะนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวะนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวะนกาโลอายัมพทันตา เดี๋ยวเราไปนั่งสมาธิกันนะคะ สมาธิสี่แปดแปด เปิดเพลงแคนนอนนะคะหรือจะเพลงนี้เลยนะคะที่ตุนเปิด นั่งตัวตรงนะคะ เดี๋ยวก่อน นั่งตัวตรงนะคะ แล้วก็ นี่ มือขวาทับมือซ้าย หายใจเข้าลึกๆ ท้องป่อง นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็กั้นหายใจไว้นะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จากนั้นค่อยๆผ่อนลมหายใจออก ท้องแฟบ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะ ทำแบบนี้วนไปนะคะ เดี๋ยวเรามาแผ่เมตตากันนะคะ ประมาณสิบนาทีได้
นะคะ เดี๋ยวเรามาสวดมนต์ทำสมาธิกันนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตของเราในทุกๆวันแล้วก็ใน อ่า เขาเรียกว่าอะไร สุขีอาตานางปริหารามิ ขอสุขเถ อา
อ่า อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีความสุขเถิด อาหังนิทุโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์ อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร อาหังอภชาปัจโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทเบียดเบียน อาหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด เรียบร้อย ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ตุ่นไปก่อนแล้ว ธรรมะสวัสดีค่ะ